ขณะที่นายกรัฐมนตรีครับแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเดิมทีช่วงบ่ายวันนี้นายกมีภารกิจจะต้องไปภารกิจที่กรมชลนะครับแล้วก็เปลี่ยนใจไปที่ที่เกิดเหตุแทนครับนอกจากนั้นก็ยังไปที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ชั่วคราวนะครับเพื่อให้กำลังใจครูและนักเรียนที่อยู่ที่นั่นครับ ระหว่างที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินลงจากตึกบัญชาการหลังจากเป็นประธานประชุมครม.นะครับก็กล่าวกับสื่อมวลชนด้วยน้ำเสียงสั่นเครือร่ำไห้เมื่อทราบข่าวเกิดเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาจากโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีครับ
ยังไงบ้างคะ เอ่อส่งส่งรองนายกที่เกี่ยวข้องไปแล้วค่ะ ก็มีท่านรองนายกสุริยะกับ รองนายกอนุทินนะคะ ท่านท่านนายกคะนายกจะลง
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ขอทางหน่อยครับ ขอโทษครับ
มีรายงานนะครับว่าก่อนที่นายกจะให้สัมภาษณ์สื่อครับได้นั่งทำใจอยู่ที่ห้องพักอยู่ประมาณสิบนาทีก่อนที่จะเดินออกมา รวมถึงเมื่อทีมงานจะนำภาพเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสให้ดูนายกปฏิเสธครับแล้วก็ยกมือห้ามนะครับขอไม่ดูภาพเหตุการณ์นั้นหลังจากนั้นครับนายกโพสต์ข้อความผ่าน Facebook แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตครับแล้วก็ระบุว่าในฐานะรัฐบาลจะดูแลค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลและเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างดีที่สุดครับ
นายกตัดสินใจยกเลิกภารกิจลงพื้นที่ตรวจราชการเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำที่กรมชลประทานจังหวัดนนทบุรีก่อนเดินทางไปเยี่ยมนักเรียนที่บาดเจ็บจากเหตุไฟไหม้รถบัสที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะคะ จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจนักเรียนและครูที่ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งจุดนี้ใช้เป็นสถานที่จัดตั้งเป็นศูนย์อำนวยการชั่วคราวพร้อมประสานงานให้ความช่วยเหลือค่ะศูนย์ดังกล่าวนี้อยู่ใกล้บริเวณจุดเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมแต่เนื่องจากปัญหาเรื่องการจราจรที่ติดขัดคือมีการปิดถนนด้วยเพื่อจัดการจุดเกิดเหตุทำให้นายกเดินลงจากรถเดินข้ามสะพานลอยไปยังศูนย์จัดการชั่วคราวโดยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดรายงานถึงสถานการณ์การดูแลนักเรียนและครูที่บาดเจ็บและเตรียมส่งตัวกลับจังหวัดอุทัยธานีสำหรับนักเรียนที่ปลอดภัยนะคะ ภายหลังการเข้าเยี่ยมนายกบอกว่าต้องให้กำลังใจพร้อมสั่งการให้นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจัดทีมแพทย์คอยดูแลสภาพจิตใจทั้งเด็กและครูที่อยู่ในเหตุการณ์และไม่ใช่เฉพาะรถคันที่เกิดเหตุเท่านั้นยังรวมไปถึงรถที่มาในคณะทั้งหมดด้วยค่ะ